หันก็คุณนายบ้านตัวเก่า อย่างขนาดนักออกกบหรอบ่มีแล้วรอไปแล้วโองเองหายหมด ต่อเจอไปหมดกบไม่ได้กินได้เลี้ยงทำแล้ว ตอนนี้ลงมาน้อยหนึ่งประมาณหนึ่งนิ้ว ตอนนี้ลงมาแล้วน้ำกำลังลงประมาณหนึ่งนิ้ว ดูนี่ดูนี่ดูโต๊ะ ดูเก้าอี้ ไปหมดหน้าบ้านฉันมีแต่ในบ้านที่ยังมีอยู่ ปิดไว้เข้าห้องเธอ ห้องแม่เปี่ยมนิดๆห้องเธอกับห้องนี่ติดไปแล้ว น่ากลัวบ้านตาสวยก็ขึ้นขึ้นหมด ในรอบสี่ห้าสิบปีเกิดมายังไม่เคยเจอแบบนี้ ก็อีเด้อ